สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องฉันมีความสุข จากพระธรรมสดุดีบทที่146ข้อที่5ถึงข้อที่9
พระธรรมสดุดีบทที่ 146 ข้อ 5 ถึง 9 คนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุข คือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าของเขา ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทะเลและบรรดาสิ่งของที่อยู่ในนั้น ผู้รักษาความสัตย์สุจริตไว้เป็นนิจ ผู้ทรงประกอบความยุติธรรมให้แก่คนที่ถูกบีบบังคับ ผู้ประทานอาหารแก่คนที่หิว พระเจ้าทรงปล่อยผู้ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ พระเจ้าทรงเบิกตาของคนตาบอด พระเจ้าทรงยกคนที่ตกต่ำให้ลุกขึ้น พระเจ้าทรงรักคนชอบธรรม พระเจ้าทรงเฝ้าดูคนต่างด้าว พระองค์ทรงชูลูกกำพร้าพ่อและหญิงม่าย แต่พระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรม
จากพระคำที่ผู้อ่านได้อ่านไป กำลังสรุปความเรื่องว่าคนที่มีความสุข นั้นเขาเป็นอย่างไร นะครับ การซึ่งจะได้มาความสุขก็มีหลากหลายรูปแบบ แต่ความสุขที่ยั่งยืนถาวร ก็คือความสุขที่มีคนคอยดูแลอย่างดี อันนั้นถือว่าเป็นความสุขที่ถาวรเป็นความสุขที่ใครก็ไขว่คว้าแสวงหา ในพระธรรมนี้ได้พูดถึงว่า คนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุขได้ใช้คำพูดนี้ นะนั่นคือสิ่งที่จะหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าทำไมการที่เราอยู่ภายใต้การดูแลของพระเจ้าจึงมีความสุข ในความสุขที่พูดถึงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ ความชื่นชมยินดี อย่างเดียวแต่พูดถึงเรื่องของความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ความรู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่ต้องวิตกกังวลมากมายนัก เพราะว่ามีคนดูแลเอาใจใส่อย่างดี อันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้กล่าวไว้แบบนั้น ทำไมเขาจึงบอกว่าคนที่มีพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์นั้นเขามีความสุข เขาได้บรรยายไว้ในตอนนี้ว่าเนื่องจากพระเจ้าที่เขาเข้ามาไป เรียกอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์เนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่แบบไหนยิ่งใหญ่คืออะไรคือว่าพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์ สร้างแผ่นดินโลก สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างในโลก อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นภาพเบื้องต้นเลย นะเมื่อพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่ง และเราเองซึ่งอยู่ภายใต้ ผู้เป็นเจ้าของนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับเราตามแต่ถ้าไปอยู่ภายใต้ชายคาของใครเป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมีนะครับก็รู้สึกว่าปลอดภัย ที่นั่นปลอดภัยที่นั่นรู้สึกมีความสุขที่นั่นรู้สึกสบายที่นั่นไม่ต้องเหนื่อยยากลำบากนักเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในการดูแลในการอุปถัมภ์ค้ำจุนของเขาอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่สองคือ พระเจ้าที่เราเข้าไป อยู่ในความอุปถัมภ์นั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ เป็นพระเจ้าที่ ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบเรา เป็นพระเจ้าที่ มีแต่ให้ยังใช้คำพูดนี้ก็ได้อยู่ เมื่อเราไปอยู่ในพระเจ้าเนี่ยเราสิ่งที่เรารับคือพระเจ้ามีแต่ให้กับให้ แล้วก็ในประสบการณ์ที่แท้จริงของคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราจะเห็นว่าเมื่อเราเข้ามาอยู่ในร่มพระคุณความรักของพระองค์พระเจ้ามีแต่ให้เรา เราไม่ได้ให้อะไรพระเจ้า ถึงแม้จะมีกติกาบางอย่างเรื่องการถวายสิบลดต่างๆเนี่ย ก็ มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อเรา สัญญาต่างๆที่พระเจ้ามีไว้กติกาต่างๆที่พระเจ้ามีไว้ระหว่างเรากับพระองค์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อพระองค์มีไว้เพื่อเรา เงื่อนไขในสัญญาทุกอย่างที่พระเจ้าวางไว้ก็เพื่อเรา ถ้าเราทำตามเราก็จะได้สิ่งนั้นอันนี้คือสิ่งที่ว่าเมื่อเราอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์ หรือในความอุปถัมภ์ของพระองค์นั้น เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยไม่ต้องกังวลกระวายอะไรมากมายนักนะฮะนั่นคือสิ่งที่ พระคัมภีร์พูดถึงแม้แต่พระเยซูเองก็ตรัสนะ ว่าเมื่อเราอยู่ภายใต้การดูแลพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรมาก ไม่ต้องกังวลถึงพรุ่งนี้ นะฮะพรุ่งนี้ก็มีปัญหาพรุ่งนี้เอง มีความวุ่นวายต่อเราพรุ่งนี้เอง เราสนใจกับวันนี้ ทำให้ดีที่สุด กับพรุ่งนี้นั้นพระเจ้าเป็นผู้ดูแลเราวันนี้พระเจ้าก็ดูแลเรากำลังแปลความว่าพรุ่งนี้พระเจ้าก็ดูแลเรา ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องห่วงใยอะไรมากมายนักหน้าที่เราคือเชื่อฟังและทำตามพระองค์ ผู้ที่นี้มีความสุขเมื่ออยู่ภายใต้ ร่มเงาของพระเจ้าในความอุปถัมภ์ของพระองค์นอกจากพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อแล้วมีอันคือพระเจ้ายุติธรรม ทรงดูแลเรา ไม่บีบบังคับนะฮะคอยดูแลคนที่ถูกบีบบังคับ คนที่หิวคนที่ถูกขังคนตาบอดคนชอบธรรม นะฮะพระเจ้าทรงดูแล แม้แต่คนต่างด้าว คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ถ้าตามพระคัมภีร์นี้คนที่ไม่เป็นคนยิว พระเจ้าก็ดูแล เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลก พระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าของชาวยิว พระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าของ คนที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์แต่เพียงพวกเดียวแต่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลก อันนี้เป็นสิ่งที่ให้มองเห็นว่าพระเจ้านี้ทรงยุติธรรมไม่ทรงเอารัดเอาเปรียบเมื่อพระองค์ให้แสงแดดกับคนชอบธรรมพระองค์ก็ให้แสงแดดกับคนอาธรรมด้วย เมื่อพระองค์ให้ กระแสลมกับคนชอบธรรมก็ให้กระแสลมคนไม่ชอบธรรมด้วยเพราะเป็นความจำเป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมี อันนี้คือสิ่งสำคัญพระเจ้าไม่ลำเอียง ว่าตรงไปตรงมานะฮะนั่นคือสิ่งที่จะหนุนใจพี่น้องมองเห็นว่าถ้าเราเข้าใจแบบนี้และขณะเดียวกันพระเจ้านี้ก็พร้อมในการปกป้องดูแลเรา ถ้าเราอยู่ภายใต้การข่มเหงของคนอธรรม พระเจ้ามีหนทางในการช่วยเรา หน้าที่เราคือไว้ใจพระองค์เชื่อใจพระองค์เดินไปกับพระองค์ นะอะไรที่มันทำอย่าไปทำถึงเพราะพระเจ้าว่าการแก้แค้นเป็นของพระองค์เราอย่ามีหน้าที่ไปแก้แค้นหน้าที่การแก้แค้นมอบไว้กับพระเจ้านั่นก็หนุนใจมองเห็นว่านี่คือเรื่องราวที่มองเห็นว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในพระคริสต์นั้น หรือมีชีวิตอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์พระเจ้านั้นมันเป็นชีวิตที่มีความสุขจริงถ้าเราเข้าใจและเราใช้ชีวิตให้เป็นเราไม่มีอะไรต้องเดือดร้อนสำหรับอนาคตเพราะว่าพระเจ้านี้สัญญาว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเราและทรงดูแลเราและพร้อมในการเลี้ยงดูเราเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำอวยพรทั้งหลายในการรู้จักการพึ่งพาพระองค์อยู่ภายใต้ความอุปถัมภ์ของพระองค์เพราะพระเจ้านี้แสนดีเลิศประเสริฐเหลือเกิน อยู่ภายใต้พระองค์เราจะมีความสุขในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านปรารถนาจะเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเจ้าหรือไม่ เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ เมื่อเราเข้าอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเจ้า ชีวิตของเราจะมีความสุข
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ